สวัสดีค่ะ พบกับทนายพราวรวีในช่อง YouTube ทนายพราวรวี และในแฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวีนะคะสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการโกงค่ะ โกงของชาวบ้านกับโกงของทนายไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะคะ โกงในความหมายของชาวบ้านนะคะ อะไรก็ตามที่เราไม่ได้รับตามที่เราตกลงกันไว้กับอีกฝ่ายหนึ่ง แบบนี้ชาวบ้านเรียกว่าโกงค่ะ เช่นให้เพื่อนยืมเงินค่ะ แล้วเพื่อนไม่คืน ทนายคะ หนูถูกโกงค่ะ ซื้อของแล้วไม่ได้ของอย่างที่ตัวเองอยากได้ผิดสเปคบ้างนะคะ หรือส่งมาเป็นของชำรุดนะคะ ทนายคะ หนูถูกโกงค่ะ กลับกันค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของโกงหรือฉ้อโกงในความหมายตามกฎหมายนะคะ หลักๆแล้วจะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง นะคะ ในเรื่องของการฉ้อโกงค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการฉ้อโกงนะคะ ตามกฎหมายมันเป็นเรื่องของการปกปิดข้อความจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ หรือแสดงข้อความอันเป็นเท็จนะคะ หลอกลวงนะคะ เพื่อให้ได้ไปซึ่งทรัพย์สินนะคะ หรือประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใดหรือให้กระทำการนะคะ ซึ่งทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนั้นนะคะอาจจะตกเป็นของผู้หลอกลวงหรือให้แก่บุคคลอื่นก็ได้ ซึ่งการกระทำนั้นเป็นการกระทำโดยทุจริตค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงค่ะ ทีนี้ถ้าความผิดฐานฉ้อโกงนั้นนะคะ เกิดขึ้นนะคะ กับบุคคลผู้หย่อนความสามารถหรือแบบเป็นบุคคลผู้โง่เขลาเบาปัญญาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอัตราโทษสูงมากขึ้น หรือทั้งนี้ค่ะ คำว่าโกงตามกฎหมายนอกจากฉ้อโกงแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องการโกงเจ้าหนี้ค่ะ ลูกหนี้นะคะพยายามทำทุกวิถีทางค่ะ ไม่ให้เจ้าหนี้ได้รับการชำระหนี้ที่เจ้าหนี้มีสิทธิ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน การขายทรัพย์สินหลบเลี่ยงนะคะ เพื่อไม่ให้เจ้าหนี้บังคับยึดทรัพย์ได้นะคะ ลักษณะเช่นนี้เขาเรียกว่าโกงเจ้าหนี้ค่ะ แสดงว่าตามกฎหมายนะคะ ความหมายของคำว่าฉ้อโกงหรือโกงตามกฎหมายนะคะ ก็แตกต่างกันนะคะ กับความหมายของคำว่าโกงของชาวบ้าน คำว่าโกงของชาวบ้านจะต้องเล่าข้อเท็จจริงให้ทนายฟังซะก่อน ทนายถึงจะบอกได้ว่านั่นคือฉ้อโกง หรือเป็นความผิดทางแพ่ง เพราะชาวบ้านจะเรียกทุกอย่างว่าโกงนั่นเอง หวังว่าวันนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนเข้าใจของคำว่าโกงมากขึ้นนะคะ ใครมีปัญหาข้อกฎหมายนะคะ ยกหูโทรศัพท์โทรหาทนายพราวรวีคนนี้สิคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด ดูเบอร์ตรงนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า แปด นะคะ หรือนะคะ สนใจปรึกษานะคะ ทางช่องทางอื่น เช่นไม่ว่าจะเป็นทาง ช่องทางเป็น Google Meet ใน Zoom หรือว่าอาจจะเป็นใน ไลน์ ก็ได้นะ เป็นแบบวิดีโอคอลแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือ มาปรึกษาที่สำนักงานนะคะ อยู่รามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง นะคะ ออฟฟิศณตอนนี้ในคลิปนี้ยังอยู่รามคำแหงนะคะ แต่ถ้าขยับขยายไปสร้างออฟฟิศใหม่ที่ไหนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ติดตามสารพันดีๆใน Facebook นะคะ แฟนเพจ Facebook ทนายพราวรวี ในช่อง YouTube นะคะ Channel ทนายพราวรวีนะคะ และสามารถนะคะติดตามในช่องทางอื่นๆได้อีกนะ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ทนายพราวรวี แอท ทนายพราวรวีนะคะนะหรือแม้กระทั่งในช่อง ไอ จี ก็ได้นะคะ แต่ ไอ จี อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ ค่ะ โอเค ถ้าปรึกษาทางโทรศัพท์นะคะ สิบห้า นาทีแรกฟรีค่ะ เป็นการกุศล ถ้าเลยจากนั้นนะคะ ขออนุญาตคิดเงินค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะ จะติดตามข้อกฎหมายง่ายๆกับทนายพราวรวีคนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ